สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห มีพุงด้วย สวัสดีทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าเอ่ย เปิดเพลงแป๊บนึง ได้ยินเสียงชัดไหมคะ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงหรือเปล่า ทำไมยอดคนดูมันยังอยู่ที่เดิม ไม่เจอกันนานเลยปักเป้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่เจอกันนานมาก วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยไหมคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝาก add ไลน์ด้านล่างด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝาก add สีเสื้อมันซีดไปนะคะ ช่างมันเถอะ ใครที่เข้ามาแล้วฝาก add ไลน์ด้านล่างด้วยนะคะ CUPD มีแอดข้างหน้า ถอดกางเกงเลยค่ะ ถอดไม่ได้ ถ้าคนดูเยอะจะเปลี่ยนเสื้อสีขาว ถ้าคนดูเยอะเหมือนเดิมนะ200กว่าคนอะไรแบบนี้ ใครที่เข้ามาแล้วฝาก add ไลน์ด้านล่างให้ด้วยนะคะ เร็วๆเดี๋ยวเด้งให้ดู SCUPD มีแอดด้วยนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่เคย add ไลน์นี้มาต้องลองเข้ามา add แล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอนะคะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์น้องมาใช่ค่ะ กางเกงสวยกันนะ ใส่กางเกงซ้อนข้างในอีกนะทุกคน ไม่เห็นหรอกเมื่อกี้ ใช่ไหม น่ารักจังถอดกางเกงเลยค่ะถอดไม่ได้ ถ้าอยากให้ถอดตามเข้ามาในกลุ่มนะคะ @CUPDB แอดด้วย ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็แอดแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอชัดอยู่ครับ แต่มันสะท้อนนิดนึง เพราะว่าห้องมันมิดชิดมากเลยค่ะ มันก็เลยสะท้อน <laughs> มันก็เลยสะท้อนนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงมันรัดเกินไป เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่ม เร็วๆนะใครยังไม่แอดเร็วๆเลยนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บ แอดตามที่น้องโอปอปักหมุดเลยนะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องโอปอเปลี่ยนเสื้อก่อน ในไลน์กลุ่มนี้นะคะไลฟ์แบบถอดหมดไม่เซ็นเซอร์นะทุกคนสาวๆเน็ตไอดอลในกลุ่มเพียบ แป๊บนึงนะ ใครที่ยังไม่แอดรีบๆหน่อยนะเดี๋ยวกลุ่มจะเต็มก่อนนะคะ ต้องใส่แอดข้างหน้าด้วยนะทุกคนถึงจะขึ้น โอ้โห ดูชุดนี้ดิ ติดแบ็คลิสต์อีกแล้วเหรอ ไม่ได้นะชุดนี้โป๊เกินไป ทำไมถึงติดแบ็คลิสต์อ่ะ ต้องเปลี่ยนกางเกง อ่ะแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอนะคะพี่ๆคะ ต้องบอกว่ามาหาโอปอนะ ค่าสมัคร100 เดียวนะคะ อันนี้มันเป็นเสื้ออันนี้นะทุกคนมันไม่ใช่เสื้อในนะจ๊ะ ในกลุ่มไลฟ์แบบถอดหมดไม่เซ็นเซอร์อยากดูแอดเข้ามาเลยไปไหนอีกแล้วไปเปลี่ยนกางเกงนี่ไง เพราะว่าตัวเล็กเกินนะคะมันก็เลยใส่ชุดไม่ได้ ส่วนตัวไม่มีนะคะมีแค่ในไลน์กลุ่มของนี้เขามีในกลุ่มใช่ค่ะ ตามเข้ามาในกลุ่มเลยนะค่าสมัคร100 เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะแค่100 เดียวเท่านั้นนะแอดแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอได้เลย จะโดนบล็อกไหมเนาะ จะโดนบล็อกไลฟ์ไหมเนาะ เร็วๆช่วยดันคนรู้หน่อย ค่าสมัคร100 เดียวเองนะ ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคนในกลุ่มถ้าอยากดูแบบเห็นหมดต้องตามมาในกลุ่มเท่านั้นมีที่นี่ที่เดียวนะคะ SCUPD แล้วบอกว่ามาหาโอปอได้เลยนะ อันนี้เสื้อนะทุกคนเสื้อจริงๆนะ มันคือเสื้อจริงๆนะ ใครอยากดูไลฟ์ต่อรีบตามมาในกลุ่มนะ ลงไลฟ์3 ทุ่มนะคะเนี่ย ขอนั่งแป๊บ อะไรนะ หน้าเพจเปิดไม่ได้ใช่ครับ ตามมาในกลุ่มนะ หน้าเพจมันเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันจะโดนแบนนะคะ มันจะโดนบล็อก ต้องตามมาในกลุ่ม เพราะว่าในกลุ่มเห็นหมดไม่เซ็นเซอร์เลย ในกลุ่มเห็นหมดไม่เซ็นเซอร์เลยนะคะพี่ๆคะ ถ้าอยากดูรีบๆตามน้องโอปอมานะ อดใจไม่ไหวแล้วใครเนี่ย ตาชมพูไว้เป็นกระจับ เร็วๆเลยถ้าอดใจไม่ไหวก็ต้องรีบๆหน่อยนะ โอ้ย อึ๊บ กระเด็นเลย พี่ชื่ออะไร ชื่อโอปอ ใครที่แอดเข้ามาในกลุ่มแล้วบอกว่ามาหาโอปอนะ ถ้าไม่บอกก็จะไม่ได้เจอนะคะ ต้องบอกด้วยนะ <laughs> ขอนั่งไลฟ์แล้วกัน ในกลุ่มรับรองทุกคนแอดเข้ามาครั้งแรกก็เห็นตัวอย่างแล้วนะ แค่พี่แอดเข้ามาก็เห็นตัวอย่างแล้วนะคะ ในกลุ่มอะ รีบๆตามเข้ามานะคะ ขอดู อยากดูตามมาดูในกลุ่มเลยครับ ชัดๆในกลุ่มเท่านั้น ตาชมพูเอยเป็นกระจับ <laughs> กลุ่มไหนจ๊ะ กลุ่มครับดีค่ะ SCUPD นะคะ เพื่อนๆแอดไลน์เข้าไปในกลุ่มแล้วบอกว่ามาหาน้องโอปอนะครับ ใช่ รีบๆแอดมานะ แอดมาช้ากลุ่มเต็มนะคะ รีบๆเลย ใครยังไม่เคยเข้าต้องลองแอดเข้ามาครั้งแรกก็เห็นตัวอย่างแล้ว แค่เข้ามาครั้งแรกก็เห็นตัวอย่างแล้วนะ ค่าสมัคร100เดียวเท่านั้น โอ้ยเธอตรงสเปค เร็วๆนะ เร็วๆนะ หนูมาไลฟ์ในนี้ถึงแค่3 ทุ่มจากนั้นเจอกันต่อในกลุ่ม พี่ๆคนไหนยังไม่แอดเข้ามารอรีบๆเลยนะคะ ค่าสมัคร100เดียวเท่านั้น แอดมาช้าเดี๋ยวกลุ่มเต็มก่อนนะ รีบๆแอดเข้าตามน้องโอปอไปในกลุ่มได้เลย ใช่ค่ะ ไม่ใช่ยังไงถอดมาแล้วจะบอกให้ โอลิแฟนก็ถามแล้วจะบอกให้ ถ้าใครไม่เคยติดตามที่ไหนนะทุกคนต้องตามมาในกลุ่มนะถึงจะเห็นหมดนะคะนอกจาก OnlyFans ก็มีในกลุ่มนี้แหละที่เห็นหมดจะบอกให้ รีบตามมาเลย สมัครยังไงเข้าไปที่ไลน์กดเพิ่มเพื่อนใส่ ID ไลน์เลยค่ะ กดตรงที่มันเพิ่มเพื่อนค้นหาไลน์ ID กดเข้าไปที่ไลน์กดค้นหา ID แล้วก็ใส่ ID นี้ไปแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนทักแชท บอกว่ามาหาโอปอเดี๋ยวพี่แอดมินแจ้งรายละเอียดในการสมัครในกลุ่มนะคะ รีบแอดมานะ เร็วๆหน่อยนะถ้าแอดมาช้าเดี๋ยวกลุ่มจะเต็ม แล้วมาเข้าไปในกลุ่มหรือยังในกลุ่มเปิดหมดจริงๆใช่แอดเข้ามาครั้งแรกก็ได้ดูตัวอย่างเลยนะคะแอดเข้ามาครั้งแรกก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะ เร็วๆนะเร็วๆนะ พี่ๆคนไหนยังไม่เคยแอดต้องลองนะคะ @CUPD ครับดีเลยครับขอเป็นเพื่อนเข้าไปแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอน รีบๆเลยเพราะฉะนั้นรีบๆเลย ถ้าดูถอดกางเกงพุงจะออก เพราะว่ากางเกงมันรัดมากๆเลยใส่ต้อง3ชั้น ใส่ทำไมก็ไม่รู้3ชั้น เร็วๆหน่อยนะใครยังไม่แอดรีบๆเลยนะคะเพื่อนๆเปิดใจสักนิดเราจะติดอกติดใจใช่ รีบๆเลย น้องโอปอไลฟ์ถึง3 ทุ่มนะ ขออนุญาตถอดกางเกง ใครยังไม่แอดรีบๆเลยนะคะ ลงไลฟ์นี้แล้วเจอกันในกลุ่มต่อเลยนะ อย่าลืมใส่แอดด้วยนะคะ มองเห็นในกระจกปะวะเนี่ย เชี่ยมองเห็นปะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนเสื้อมองเห็นปะเนี่ย ใครยังไม่แอดรีบๆเลยนะสาวๆในกลุ่มเน็ตไอดอลทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะในกลุ่มเน็ตไอดอลทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นต้องรีบๆหน่อยนะคะ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ขอนั่งไอเคก่อน แอดแล้วอย่าลืมบอกว่ามาหาโอปอนะ รีบๆหน่อยนะคะ จะ3 ทุ่มแล้ว ค่าสมัคร100เดียวเท่านั้น สาวๆในกลุ่มเพียบเลยนะคะ @CUPD มีแอดด้วยนะทุกคน เร็วๆเลย เร็วๆเลย เพื่อนๆทั้งใหม่ทั้งเก่าฝากเพจน้องโอปอ <laughs> ใช่ฝากไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปโพสต์รูปในเพจใหม่แล้วฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วย เร็วๆเร็วๆใครยังไม่แอดรีบๆเลย ใครยังไม่แอดรีบๆเลยนะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกเงียบเหงามากเลย พี่ๆต้องแอดเข้ามาคุยกันในกลุ่มนะ วันนี้รู้สึกเหงาๆมากๆเลย ขยับไปอีกนิดหรอ จะดูไอเคหรือดูอะไร จะดูไอเคหรือดูอะไร แต่เพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มแล้วบอกว่ามาหาโอปอใช่ค่ะ แอดเราต้องสมัครด้วยนะถึงจะได้ดู แอดเราต้องสมัครด้วยนะคะ แอดเราไม่สมัครไม่ได้นะ รีบๆหน่อยนะคะ ถ้าช้าจะอดนะจ๊ะ ยกย้ายใส่สะโพก ถอดเสื้อไป เร็วๆเร็วๆเร็วใครยังไม่แอดรีบๆเลยตามมาเร็วๆ น้องปอมีไลฟ์ในกลุ่มคืนนี้นะ รีบๆตามเข้ามานะคะ รับรองสาวๆในกลุ่ม ตามใจเพื่อนๆทุกคน ให้ถอดก็ถอดใช่ ให้ถอดก็ถอดเลยใช่ใช่ใช่ เร็วๆนะ ต้องใส่แอดด้วยนะถึงจะขึ้น ไม่ใส่แอดไม่ได้นะคะ ไม่ใส่แอดมันไม่ขึ้นนะ เร็วๆเด้อจะ3 ทุ่มแล้วเด้อ <laughs> แมนดีได้ช่างมัน โอเค โอเค ขอไม่ได้นะคะ ขอไม่ได้ แพงมากนะคะ เร็วๆทุกคน add กันมาหรือยัง สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ <laughs> ชุดนี้สวยมากน่ารักใส่ชุดธรรมดาก็พอแล้วนะ เร็วๆนะอยากจะเข้าไปรอในกลุ่มแล้วนะ ใช่สาวๆเน็ตไอดอลดาวทองเยอะมากในกลุ่ม รีบๆ add มาหาโอปอนะคะ เร็วๆนะเร็วๆนะ ใส่ at ข้างหน้าด้วยนะคะ พี่ๆค่ะใครยังไม่ add รีบๆเลยนะ วันนี้หนูพูดน้อยไหมวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่พูดมากเลย ในกลุ่มรับรองพี่ๆติดใจแน่นอนค่ะ มีตั้งแต่เลยเซ็กซี่มินิจนถึง 20 บวกเลยนะ แล้วเสื้อผ้ากันนะ ไม่เอาไม่เอา เร็วๆนะ เร็วๆนะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ เมื่อคืนถูกใจมากที่ด่าคนที่เป็นลามก <laughs> เมื่อคืนไม่เห็นอะไรอ่ะ ไม่ถึงในนี้หรอ ในนี้ก็ไลฟ์นะ น่ารักขอบคุณครับ เร็วๆเร็วๆจะ3 ทุ่มแล้วแอดกันมาหรือยัง สาวๆในกลุ่มตอนนี้เราจะพารอเพื่อนๆใช่แน่นอนอยู่แล้วสาวๆในกลุ่มมันสุดยอดอยู่แล้ว สาวๆในกลุ่มมันสุดยอดอยู่แล้ว เร็วๆนะคะ มีแอดด้วยนะ อะไรนะ คืออะไรอ่ะ SCUPD นะคะ มีแอดด้วย มีแอดข้างหน้าด้วย หนูลงไลฟ์3 ทุ่มนะ พี่ๆคนไหนยังไม่แอดรีบๆเลยนะ พี่ๆคนไหนยังไม่แอดรีบๆหน่อยนะ แอดเราอย่าลืมบอกว่ามาหาโอปอนะคะ เพื่อนๆน้องโอปอก็จะลงไลฟ์ไปรอเพื่อนๆในกลุ่มรีบตามมาใช่ จะลงไลฟ์ไปรอในกลุ่มเรา เร็วๆนะ เร็วๆนะ ใกล้จะไปแล้วนะ <laughs> เมากัญชาและเบียร์ช้างเกี่ยวอะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะถอดเสื้อออกตามมาถอดในกลุ่มนะ ตามเข้ามาดูในกลุ่มนะคะ เร็ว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 ตามมาในกลุ่มนะ ต้องในกลุ่มเท่านั้น รีบๆเลยรับรองสุดยอด รีบๆเลยรีบๆเลย ลงไลฟ์3 ทุ่มไปเจอกันต่อในกลุ่มนะ พี่พี่แอดกันมาหรือยัง หอมแก้มได้บอกคือมันนะคะพี่น้องแมนบอกเพื่อนๆอยากให้นอนก็ต้องรีบแอดเข้าไปในกลุ่มสิ เห็นแน่นอนใช่ ตามมานะ ตามมาเยอะๆนะคะ SCUPD ครับดีเลยค่ะ แค่ใส่แอดแล้วก็พิมพ์ไม่ถูกแค่นั้นก็ขึ้นแล้ว เร็วๆเด้อเร็วๆเด้อจะสี่เอ้ยจะ3 ทุ่มแล้วเด้อ ตามแล้วรอแป๊บโอเคครับ สมัครด้วยนะใครแอดมาเราต้องสมัครด้วยนะ โอ้ยเธอตรงตัวสเปคไม่ได้ไลน์แล้วพี่อีกละ เร็วๆนะคะ หายแล้ว มีคันคอนิดหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะยังไม่แอดมาบ้างเนี่ย ใครแอดมาแล้วแสดงตัวหน่อย ใครแอดสมัครแล้วแสดงตัวหน่อย เร็วๆเด้อเร็วๆเด้อ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าเด้อ หนูลงไลฟ์3 ทุ่มนะพี่ๆค่ะ พี่ๆคนไหนยังมาแอดรีบๆเลยนะ SCUPD นะคะ มีแอดด้วยนะ สวยจังสารนังคชามิด้วยไหม ลุกเลยไม่เอาไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้ว เมื่อกี้ลุกไปแล้ว เดี๋ยวน้องปอจะใกล้ไปรอในกลุ่มแล้วรีบๆแอดตามเลยใช่ค่ะ ขอเบอร์หน่อยค่ะเบอร์รองเท้าเหรอ39เร็วๆนะพี่ๆค่ะหนูจะไปแล้วนะ หนูจะไปรอในกลุ่มแล้วนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์คว่ำเลย เร็วๆเด้อเร็วๆเด้อจะไปแล้วเด้อ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ สาวๆในกลุ่มเน็ตไอดอลทั้งนั้นเลยเพื่อนๆใช่ค่ะเยอะมากๆเน็ตไอดอลเยอะมากๆรีบๆหน่อยนะคะน้องปอจะเข้าไปรอในกลุ่มแล้ว น้องปอจะเข้าไปรอในกลุ่มแล้วพี่ๆสนใจแอดก็แอดมาได้ตลอดนะคะ ID ไลน์นี้เลยครับ DSCUPD ใส่แอดแค่นั้น พรุ่งนี้จะส่งค่าขนมไปให้นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อาคม ใครใจดีสนับสนุนค่าขนมได้นะคะ เดี๋ยวจะไปรอในกลุ่มแล้วนะ ตามเข้ามานะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แอดเข้ามาดูตัวอย่างก่อนได้แอดเข้ามาครั้งแรกก็ได้ดูตัวอย่างแล้ว แอดเข้ามาครั้งแรกก็เห็นตัวอย่างแล้ว อยากดูเรทไหนก็สามารถเลือกดูได้เลย มีหลายอย่างให้เลือกดูมากมายเลยนะคะ100 บาทสุดคุ้มใช่ค่ะ เซ็กซี่ในกลุ่มถอดหมดไม่เซ็นเซอร์ตามเข้ามาดูได้นะคะค่าสมัคร100เดียวเท่านั้น เดี๋ยวน้องโอปอขออนุญาตตามลงไลฟ์ไปรอในกลุ่มก่อนนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็แอดมาได้เรื่อยๆเลยนะ น้องโอปอไม่ได้ลบไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่อาคมฝันดีค่ะ